สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำการลบโค้ดเตือนให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ของรถยนต์เชฟโรเลตรุ่นนี้จะเป็นรุ่นเชฟโรเลต DURAMAX นะครับ เป็นกระบะสำหรับคันนี้ก็ได้นำเข้าไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่อู่นะครับ ช่างน่าจะลืมลบให้ หรือไม่ก็ไม่รู้วิธีการลบนะครับ เวลาเปลี่ยนแล้วเนี่ยจะต้องทำการลบทุกครั้งนะครับ ไม่งั้นมันก็จะโชว์อยู่แบบนี้ตลอดนะครับ วิธีง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเราเข้ามานั่งตรงที่นั่งคนขับนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจขึ้นนะครับนี่อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์เตือนว่าให้เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ลบ มันก็จะโชว์อยู่แบบนี้ตลอดนะครับ ถึงแม้เราจะสตาร์ทเครื่องนะครับ มันก็จะโชว์แบบนี้ตลอด ขับไปไหนมาไหนมันก็จะโชว์แบบนี้ตลอด ทำยังไงก็ไม่หาย ครับ ขั้นตอนการลบด้วยตัวเองง่ายๆนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือปิดสวิตช์กุญแจนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปใหม่ แล้วก็เปิดโดยที่ไม่ต้องสตาร์ทนะครับ ครับ เปิดขึ้นให้ให้ขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือให้เรามาเหยียบที่คันเร่งนะครับ เหยียบคันเร่งลงไปให้สุด สามครั้งครับ ตัวนี้เสร็จเรียบร้อย หน้าจอที่เตือนก็จะหายไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ พอถึงรอบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรอบต่อไปก็ให้ทำแบบเดียวกันนะครับ ก็จะสามารถลบโค้ดด้วยตัวเองง่ายๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องลุงปิ่นออนทัวร์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ